สวัสดีค่ะ กลับมาเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ เมนูนี้ชอบทานมากๆและอร่อยมากๆค่ะ ทำทานตอนไหนก็ไม่เบื่อค่ะ เป็นเมนูโปรดนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ก่อนอื่นเราไปเข้าครัวเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้มีหมึกกุ้งค่ะที่เราลวกสุกแล้ว แล้วก็หมูสับนะคะที่เราลวนสุกแล้วค่ะ และก็ตามด้วย วุ้นเส้นค่ะที่เราจะใส่นะคะ แล้วก็มีนะคะพริกที่เราโขลกนะคะ รสชาติจัดจ้านค่ะวันนี้ แล้วก็หัวหอมขาวค่ะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะตังโอนะคะ หรือว่าขึ้นฉ่ายที่เราจะใส่ค่ะนะคะ ที่เราจะใส่นะคะวันนี้ และตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ คือน้ำมะนาวของเรานะคะ ก่อนอื่นเราไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมยำกันเลย เราก็เอาชามมาวางแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ นะคะ น้ำตาลเราต้องใส่เยอะนิดหน่อยค่ะ เพราะว่ารสชาติจะได้กลมกล่อมค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสนิดนึงค่ะ แล้วก็พริกที่เราโขลกใส่ลงไปค่ะ และตามด้วยนะคะ น้ำกระเทียมดองค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เราไม่ใช้กระเทียมสดนะคะ เราจะใช้น้ำกระเทียมดอง ถ้าเราไม่มีน้ำกระเทียมดอง เราใช้กระเทียมสดก็ได้ค่ะ น้ำปลาค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนค่ะ พอหลังจากนั้นเราก็โคเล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 ค่ะ ให้น้ำตาลของเราละเอียดนะคะ โคลนโคลนโคลนแบบนี้เลยค่ะจนน้ำตาลของเราจะละเอียดนะคะ แล้วก็โคเลโคเลโคเลไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ ใส่ลงไปค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ รสชาติจะได้กลมกล่อมกำลังพอดีเลยค่ะ พอใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ และตามด้วยน้ำปลาเพิ่มนิดนึงค่ะ ชิมดูจืดนิดนึงค่ะ แค่นั้นก็โคเลโคเลโคเลค่ะ ตามด้วยใส่หมูสับของเราลงไปค่ะ ที่เรารวนเสร็จแล้วนะคะ ใส่ลงไปก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยใส่หมูสับลงไปแล้วนะคะ ใส่หัวหอมใหญ่ของเราลงไป มะเขือเทศลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคลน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 แบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะใส่อาหารทะเลที่เราลวกสุกแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคลนโคลนแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า นะคะ วุ้นเส้นใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็โคลนโคลนโคลนให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ โคเลโคเลให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยมากๆค่ะ รสชาติจัดจ้านอร่อยอร่อยค่ะ เราก็โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ โคลนโคลนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยนะคะ เราจะใส่ตังโอลงไปค่ะ หรือว่าขึ้นฉ่ายลงไปค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะยำวุ้นเส้นอร่อยอร่อยค่ะ เตรียมตัวจัดเสิร์ฟเลยจ้านะคะ นะคะ เตรียมตัวจัดเสิร์ฟเลยค่ะยำวุ้นเส้นโบราณ อร่อยอร่อยเลยค่ะ หอมหอมค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ